สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการดูรหัส WiFi กรณีที่เราลืมรหัส WiFi นะครับ ของตัวอุปกรณ์ เอ F หกแปดศูนย์ ครับ เราจำ WiFi ไม่ได้ใช่ไหมครับ ให้เราเข้า ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ล็อกอินเข้าไป สามารถทำในโทรศัพท์ได้นะครับ กรณีที่เราจำรหัส WiFi ไม่ได้แต่ว่าโทรศัพท์เราเชื่อมอยู่ เราก็เข้าอย่างนี้ในเว็บเบราว์เซอร์ในโทรศัพท์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วใช่ไหมให้เราไปที่ Network แล้วก็ไปที่ทำตามได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปิดดูรหัส WiFi รหัส WiFi ของเราก็คือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ เท่านี้เอง ขอบคุณครับ